เรียนครูประจำวิชาที่เคารพกับผมนายสมเกียรติศรีสง่ากำลังศึกษาอยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่หนึ่งสาขาพืชศาสตร์ครับ
ดิฉันนางสาวศิริรัตน์ ศรีสวัสดิ์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่หนึ่งสาขาพืชศาสตร์ค่ะ
กับผมนายสุภาพงศ์ศรีโฉมกำลังศึกษาอยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่หนึ่ง สาขาพืชศาสตร์ครับ
ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องสารเคมีที่ใช้ในฟาร์มนะครับสำหรับสารเคมีที่ใช้ในฟาร์มวันนี้เรายกมาหนึ่งตัวอย่างนั่นก็คือ นั่นก็คือโพรพิเนบนะครับ ครับสำหรับโพรพิเนบนั้นจะอยู่ในกลุ่มของสารอัลคิลีนบิวไดไทโอคาร์บอเนตสารสำคัญ โพลิเมอร์สังกะสี หนึ่งถึงสอง โพรพิลีนบิวไดไทโอคาร์บอเนตสำหรับคุณสมบัตินั้น ใช้ป้องกันและกำจัดโรคราในพืชเช่นแอคแทคโนส ราน้ำค้างและ ราขึ้นช่อดอกครับ
วิธีการใช้อัตรา หกสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อเกิดการระบาดของโรค พ่นครั้งที่สองห่างจากครั้งแรกประมาณ สิบ วัน วิธีการเก็บรักษา หนึ่ง ต้องเก็บในภาชนะเดิมแล้วปิดฝาให้สนิท สอง ไม่ให้ถูกแสงแดดสถานที่เก็บ ต้องแห้งและเย็น สาม ห่างจากมือเด็ก อาหาร น้ำ สัตว์เลี้ยงและเปลวไฟ วิธีการเก็บรักษาที่ไม่ถูกต้อง หนึ่ง วางไว้ใกล้มือเด็ก สอง วางไว้ใกล้น้ำดื่มและอาหาร สาม วางไว้ในสถานที่ที่มีคนเยอะค่ะ
ครับสำหรับวิธีการทำลายนะครับ การทำลายที่ถูกต้อง หนึ่ง หาสถานที่ที่เหมาะสมในการขุดหรือฝังทำลาย บรรจุภัณฑ์สารเคมีที่ใช้หมดแล้ว ให้ห่างจากแหล่งน้ำ ที่พักอย่างน้อย ห้าสิบ เมตร สอง ตัดฝัง หรือทำลายภาชนะที่บรรจุสารเคมีที่ใช้หมดแล้ว ให้อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก สาม ห้ามนำภาชนะที่บรรจุสารเคมีที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้อีก ครับสำหรับวิธีการทำลายที่ไม่ถูกต้องนะครับ หนึ่ง การนำบรรจุภัณฑ์ สารเคมีที่ใช้หมดแล้วทิ้งลงแหล่งน้ำลำคลอง สอง การเผาทำลายบรรจุภัณฑ์ที่ใช้สารเคมี ที่ใช้หมดแล้ว สาม การนำบรรจุภัณฑ์สารเคมีที่ใช้หมดแล้ว ทิ้งรวมกับขยะมูลฝอย กลุ่มของกระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ